คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เพลย์ภาพกลับไปสักนิดหนึ่งจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยพลเมืองดีเนี่ยเขาเป็นกู้ภัยเขาถึงบอกว่าไงวัยรุ่นนี่ฮะ
ค่ะ
มึงมากันได้ไงเนี่ย เอ้ยวัยรุ่น โคตรเท่เลย มึงมาได้ไงวะ สุดยอดโอ้โห
แก๊งน้องหนูทั้งหลายไม่ผิดคาดนะฮะเป็นเด็กประถมอายุ
ค่ะ
12 ปีคุณผู้ชมฮะอัด 5 พอเขาเรียกว่าไงวัยรุ่นยกมือถูกใจล่าสุดวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองผู้กำกับสภ.ศรีคิ้วได้คุยกับผู้ปกครองเด็กแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะบรรดาหนูๆทั้งหลายเห็นบอกว่าเป็นเยาวชนอายุ
ค่ะ
10 ถึง 12 ปีผู้ปกครองทั้ง 5 คนมาที่โรงพักนะครับสภ.ศรีคิ้วแล้วก็ประเด็นก็คือว่าเบื้องต้น เห็นบอกว่าวันนี้ท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกยงยศพลเดชบอกว่าทั้ง 5 คนให้การว่าจริงๆแล้วเนี่ยมากับเพื่อน 10 คน
อืม
ขี่จริงๆเนี่ย6คันนะฮะจะไปเล่นน้ำที่ลำตะคองแล้วหลังจากนั้นเหลือคันหนึ่งคือคันห้อยท้าย
ค่ะ
กำลังจะกลับบ้าน
อืม
บังเอิญไปเจอพี่กู้ภัยซึ่งเป็นพลเมืองดีถ่ายคลิปน้องๆบอกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่เจอพี่เขานะอีก4 กิโลเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ถึงบ้าน
บ้าน
สุดท้ายคดีนี้จะยังไงก็ตามแต่ต่อให้เป็นเด็กก็ต้องเอาผิด
โดนค่ะ
คุณผู้ชมดูข้อหาทั้งหมดนะฮะไม่น้อยนะฮะขับรถไม่มีใบขับขี่ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกประมาทหวาดเสียวนี่ฮะล่าสุดเนี่ยเอาจริงหนูๆเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นการผิดกฎหมายยืนยันว่าไม่ได้คึกคะนอง
ขับขี่ ค่ะ
แม่อยากฟังเสียงเด็กคนข้างหลังจังเลยที่บอกไม่ได้คึกคะนองเนี่ยนะฮะแต่ยังว่าละเด็กฮะเราจะคุยกับเขาก็ลำบากใจเพราะว่ากฎหมายมันคุมเอาไว้อยู่นะฮะลองฟังเสียงผู้กำกับดูหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในโซเชียลนะครับก็สั่งการให้ ทางให้ลูกน้องนะครับร้อยเวร60เนี่ยไปติดตามนะครับ ก็ทีมงานตำรวจก็ช่วยกันประสานงานกับฝ่ายปกครองในพื้นที่ก็ทำให้ทราบตัวเด็ก ทั้ง5คนแล้วนะครับ ก็ได้ ติดต่อผู้ปกครองนะครับให้เข้ามารับทราบในวัน
สุดทางผู้ปกครองฮะตัดภาพกลับไปที่ผู้ปกครองตัวของบรรดาผู้ปกครองเองเนี่ย ได้ชี้แจงว่ายังไงบ้างเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ก็ไปตักเตือน
อืม
ให้ผู้ปกครองเตือนลูกแล้วเขาก็ได้ตักเตือนลูกเด็กที่ทั้ง5คนที่ไปด้วยกัน
อ๋อครับเราได้ตักเตือนไปแล้วหรือยังกับเด็กครับ
ไปตักเตือนไปแล้วค่ะ
อืมปกติเด็กนี้จะมีพฤติกรรมแบบนี้ไหมครับ
ก็ไม่มีเพิ่งเป็นครั้งแรกของเขาอาจจะคิดด้วยกัน แบบที่เขาไปกันหลายๆคนแล้วเขาไม่มีรถกลับเขาก็เลยกลับด้วยกัน
อืม อ๋อครับ
ความรู้เท่าไม่ถึงการ
เนาะเด็กน้อยเนาะอาจจะคึกคะนองเนาะวัยรุ่นเนาะ
อืม
วัยรุ่น ครับหลังจากนี้จะห้ามเด็กขับมอเตอร์ไซค์ไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ตอนนี้ได้ยึดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ
อ๋อครับ คิดว่าเป็นอัน
แม่ทำถูกนะฮะนี่เป็น1 ใน 5ของหนูน้อยคุณแม่ยึดรถเลยลูกๆบอกว่ารถกลับไม่พอแต่เมื่อกี้ถ้าตัดภาพไปที่โรงพักฮะให้คู่ขนานกันกับคุณแม่
ค่ะ
ที่โรงพักน้องๆบอกว่าไม่ได้คึกคะนอง
ไม่ได้คึกคะนอง
ไม่ได้รู้เท่าไม่ถึงการแต่วันนี้คุณแม่บอกลูกๆเขาน่ะรู้เท่าไม่ถึงการฮะและล่าสุดเห็นตำรวจบอกว่านี่เป็นครั้งแรกจัดการเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ท่านผู้กำกับบอกแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่แจ้งข้อหากับผู้ปกครองทั้ง5รายนะคะในข้อหาให้การสนับสนุนปล่อยปละละเลยให้เด็กหรือเยาวชนออกมากระทำความผิดครั้งนี้นี่เตือนก่อนนะครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอาจริง
นี่ฮะนี่คือเอาผิดผู้ปกครองด้วย
ค่ะ